วยก็พยายามหารหัสให้อยู่ก็กดบ่ได้จักเทื่อเนาะ
ก็บ่ได้
ให้รหัสศูนย์สามสามศูนย์มันก็ออกสามสองรหัสพัน
อืม
จั่งที่ว่าปู่มาปลุกล่ะ
เออ
ที่ว่า
ตีสามเหรอ
ตีสามบ่ลูกเอ้ย แต่ว่ายายรวยขึ้นมานั่น
เออ ตีสอง
ตีสองโอ้ขนหัวลุก
เป็นตีสองโอ
เอ้
ย
เลย
อแม่ก็ว่า
วันนี้ว่าสิมาตามความฝันยายรวยอีกหกพฤศจิกายนนี่ครับ
ฝันอะไรยังวะ พอตั้งแต่เลขออกปุ๊บยายรวยก็ฝันไปเลยนั่นล่ะ
อืม โอ้ ครับ
ฝัน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางไปที่บ้านยายรวยนะครับ หลังจากที่นะครับฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนออกนะครับ ปรากฏว่าเลขของยายรวยก็หลุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมวันนี้ก็เลยอาจจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปให้กำลังใจนะครับ ผมยายรวยนะครับ ผมผู้ที่เพิ่นมีความฝันนะครับ ผม ฝันแล้วก็ฝันถือว่าฝันแล้วก็ฝันดีเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก็คือว่านะครับท่านผู้ชม
ก็ เข้าแหน่หลุดแหน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็
แม่นครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเผื่อเราได้ตามอีกงวดสิบหกพฤศจิกายนนะครับ ผมก็นะครับให้กำลังใจยายรวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามความฝันนะครับ ผมฝันต่องวดนะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ผมหลายท่านก็บอกว่ายายรวยก็ฝันดีอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะครับ ฝนตกแต่เช้าเลยมื้อนี้
ยางแห้งเลยล่ะ
แม่นครับทาง
เปียกหมดยอด
เปียกเปิดอรรถนะครับ
ชื้นแฉะแฉะ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับนี่เราตามยายรวยนะครับแล้วอยู่บ้านมาบุญเหรอ
ก็ต้องอยู่เพราะว่าเลาอยู่กับหลาน
เนาะ
เลาเอาหลานเลาบ่ไปไสนะ
เราฝันดีมาตลอดเลยยายรวยฝันฝันดีมาหลายงวดเลย
ค่ะ ว่างหั้นเลาก็มักศูนย์สามเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเลขออกสองสามสามสอง
เป็นความชอบ
อืม
จากศูนย์กลายเป็นสอง
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามต่อเลย
ตีสาม
นะครับ
ตีสาม
อาจจะ
ตีสาม
แปลผิดบ่
สามนี่อาจสิวิ่งสามไปเลยก็ได้จั่งซี้นะ คำว่าปู่
แม่น
คำว่าปู่มาบอกว่าตีสามแล้วลูกเอ้ยจั่งซี้นะ ตีสาม
ตีสาม
อืม
อ่ะ
บอกแล้ว
เดี๋ยวเราตามต่อนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาที่บ้านของยายรวยนะครับ วันนี้ผมมากับรถเลขทะเบียนนะครับ เลขนี้เลขสวยนะครับหกแปดห้านะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมครับผมนะครับ เดี๋ยวเราตามตามต่อเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ครับไก่นะครับบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆของเรานะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปหายายรวยด้วยกันนะท่านผู้ชมครับผมใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปด้วยกันเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมยายรวยแล้วก็วิสุภาพรนะครับผมมื้อนี้มาให้กำลังใจยายรวย
จ้า สวัสดีค่ะ จ้า จ้า
โอ้ยนอแต้มเลขศูนย์ใส่ทางหน้าเนาะ
จ้าได้ได้แต่หลักมันเนาะ
<laughs> เดี๋ยวแต่ละ
ได้แต่หลักสาม
ได้แต่หลัก ได้แต่หลักศูนย์
หลัก หลัก หลักไอ้ หลักหน่วยบ่
อันนี้เออหลัก
เลิกหน่วย
หลักร้อย
หลักหน่วยนี่ถือว่าเข้าได หลักคือหลัก
หน่วยสิบร้อยร้อยเออศูนย์สามเออแมนแมนแมน
ที่ว่าศูนย์สามแหม ที่ว่าศูนย์สามนั่น
อืม
คือได้แต่หลัก หลักหน่วย แต่ว่าหลัก
แม่น
หลักสิบนี่บ่ได้
อืม
ที่เรา ถ้าเราใส่ศูนย์สามอืม
สามก็ได้เนาะเออสามศูนย์มันก็สามสองเนาะ
จ้ะ
แมนแมน
ฝันดีอยู่เด้เนาะยายรวยว่าหันเนาะโอ้เสียดายแฮงครับ
ก็ฟันได้สามเนาะมันก็มันก็ขึ้นคือว่าเนาะขึ้นเท่าละหลายแต้มซ้ำ
ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับผมที่ทำให้ผิดหวังเนาะยายรวยเนาะ
จ้า แมน
ในใจยายรวยก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ล่ะครับผมแต่ว่าจักสิว่าจั่งใด
แม่นจ้ายายรวยก็ภาวนาได้สวดมนต์แหน่อันนี้บ่แม่นแต่ว่าให้
อืม
เอฟ ซี ได้ยายรวยก็อยากอยากได้คือกัน
<laughs>
อยากถือไปนำกันเนาะ
แม่นครับ
แม่น
พอได้อันนี้ทำบุญสุนทานพอได้กินได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเรื่อยๆจังซี้นะ
อืม
แน่เพิ่นว่าเงินเทวดาเนาะไผ
เงินเทวดา
ก็อยากได้เงิน
คันบ่มีบุญ
<laughs>
เทวดา
อีหลีน่ะบ่ได้แหล้วเงิน
บ่ ยายรวยก็คิดอยู่ว่าอู้วาสนาเนี่ยสิมีบ่น้อว่าฝันเห็นแม่ว่าแม่มาแล้วก็คือสิดีใจแล้วว่าแม่มาซอยนะแน่ว่าหนี้มีหลายปานใดก็นอนคิดนอนฝันเนาะคือมันบ่แม่นงวดนี้บ่
อืม อืม ครับ
ตั้งแต่วิฝันได้เป็นโตน่ะ
อืม
สี่สี่กับสองสามวิยังบ่ถูก
อืม นั่นติล่ะ
วิก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ วิหั้นบ่ซื้อใต้ดิน
เออก็นั่นติล่ะ
ซื้อแต่รัฐบาลไทย
เออ
ถ้าบ่ได้ก็คือบุญมีแต่กำบัง
แม่นมันยังบ่ทันได้ฮอดเนาะ
อืม
บ่ทันได้ฮอดบุญของเราอีหลี
ครับ
อืม
เป็นจั่งใดครับยายรวยงวดนี้ว่าสิมาให้กำลังใจยายรวยล่ะเป็นตัวแทน เอฟ ซี เนาะก็ย้านยายรวยคิดหลายว่าโอ้ให้เลขบ่ถูกนั่นนี่ย้าน
จ้า ก็
เอฟซีว่าเด้อนะ
ก็ยายรวยก็ก็คิดอยู่บัดใดก็ว่าอั่นฝากไว้ก่อนเด้อ เอฟ ซี เอ้ยฝากอันแล้วจะค่อยหารหัสกดยายรวยก็พยายามหารหัสให้อยู่ก็กดบ่ได้จักเทื่อเนาะ
อืม ก็บ่ได้
ให้รหัสศูนย์สามสามศูนย์มันก็ออกสามสองรหัสพัน
อืม
นะจักสิว่าจั่งใดเนาะยายรวยก็ว่าอืมตีสาม
อืม ตีสาม
ตีสาม
ตีสามก็เว้าอยู่ดอกว่าบัดลุกอีหลีอีหลอผันมาเบิ่งผันตีสองก็อยู่จั่งซี้แต่เราก็บ่ได้จับใส่กันแล้วเนาะ
อืม
อืม
แม่นครับ
แนวตัวหนึ่งฝันตัวหนึ่งจริงแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืม
ยายรวยก็เลยมานั่งคิดอยู่ดอก
อิหยังเกาะ ตอนที่ ตอนที่ว่าปู่มาปลุกน่ะ
เออ
ที่ว่า
ตีสามเหรอ
ตีสามแล้วลูกเอ้ย แต่ว่ายายรวยขึ้นมานั่น
เออ ตีสอง
ตีสองโอ๊ยขนหัวลุก
เป็นตีสองโอ
เอ้
ย
เลย
อนั่นติล่ะเนาะ
เออ
ฝันแม่นอยู่เดะ
ขนลุกเลยเดะนี่
บัดแต่เฮาบัดเลขออกแล้วมันก็จั่งค่อยคิดออกคือไผก็เด้ยเนาะ
แต่
ไผก็
ก็เลยว่าก็ได้เว้าอยู่
ก็ได้เว้าไปอยู่ ได้เว้าไปอยู่ว่าลุกขึ้น
ว่าอุ๊ยมันตี
อืม
มาน่ะมันตีสอง
สอง
อืม
ฝันตัวนี่ในฝันน่ะว่าเนาะอุ๊ยฝันตัวนี่มันบ่แม่นตัวนี่มันตีมันว่าให้ตีสามลุกแล้วให้ลุกซะตีสามแล้ว
อืม อืม
ครับ
ตีสามก็ศูนย์สามแม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันลุกขึ้นมาอีหลีผันตี
อืม
ตีสอง <laughs>
สองนี่แหละก็ว่าจังซี้ <laughs> จักสิว่าจั่งใดก็เลย
แต่แม่นว่าตั๋วกันคัก ก็ ก็ก็ตั๋วก็คือบ่ตั๋วเนาะแต่ว่า
เออ จักสิว่าเนาะ
บ่แม่นตั๋วดอก
แต่เราลุกขึ้นมาอีหลีคือได้
เออแต่เฮา
เราได้ตีสอง
บุญบุญแต่เฮามันบ่บ่ทันฮอดเนาะ
แม่นบ่ได้ฮอด
ยายรวยก็คิดว่า
ถือว่าเพิ่นมาให้ฝันแม่นอยู่
เพิ่นก็มาให้อยู่แต่ว่าบุญมันบ่ฮอดอีหลีเพิ่นเพราะเพราะซำพ้อเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกเนาะ
ครับ
จ้ะ
อืม
บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกคันเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ได้อีหลีก็เลยว่า
ที่เพิ่นเว้าอีหลี อืม
อืม
ยายรวยก็ขออันนี้ก็อันนี้ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อก็อยากให้ถูกนำกันหมดซุคนยายรวยก็อยากถูกคือกันยายรวยก็ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยยายรวยก็สั่งจองไว้อย่างดีได้เพราะได้ฝันแล้วศูนย์สามสามศูนย์เนาะ
แม่นครับ อืม
ว่าสิเอาคักคักเนาะ
ครับ
แล้วก็ว่าสิเอาคักๆคือกันล่ะเก้า
อื้อฮือ
อันนี้ศูนย์เก้าสามศูนย์สามเก้ามันก็ออกศูนย์หกสามเนาะยายรวยก็บ่ปีนคือกันได้เลข
อืม
บ่ผิด
ท้ายนั่นนะ
ครับ
จ้ะ
ศูนย์หกสามนั่น
อืม
เออเลขท้ายสามตัวน่ะแหมศูนย์หกสามยายรวยก็เห็นอยู่ได้ก็ว่าศูนย์เก้าสามศูนย์สามเก้าเฮ้ยสิเอาศูนย์หกสามศูนย์สามหกลอตเตอรี่น่ะแหม
อืม
จ้ะ
ยายรวยก็ไปเอาใต้ดินแล้ว
อืม
อันไปกลับใต้ดินแหม
อืม
มันก็บ่ได้คือวิน่ะแหม
แม่น
จังไดจะไปกลับใต้ดินศูนย์หกสามมันก็ปีนหัวในอันใต้ดินพันรัฐบาลพันบ่ปีนโอ้ย
โอ้ย เสียดายเนาะเสียดายเนาะ
บ่มีหม้องขึ้นเงินจ้าแม่น
เพิ่นให้มาอยู่ เราเอาบ่เป็น
แม่นแม่น
เอาบ่ได้
ก็ถือว่าเพิ่นให้อยู่ดอกในความฝันเนาะครับเนาะ
เพิ่นให้อยู่แม่ก็ว่า
งวดนี้ว่าสิมาตามความฝันยายรวยอีก ยายรวยมีความฝันบ่ครับงวดนี้สิบหกพฤศจิกายนนี้ครับ
จ้า ยายรวยก็ฝันได้ยังว่า พอตั้งแต่เลขออกปุ๊บยายรวยก็ฝันไปเลยนั่นล่ะ
อืม โอ้
อืม
ครับ
ฝันไปยายยายรวยก็นั่งในความฝันเนาะเอาฝันเลยเนาะ
ครับ ครับผม
ยายรวยสิเว้าความฝันให้ฟังนะก็ เอฟ ซี ก็อันนี้ฟังไว้ซื่อๆเนาะ
ครับ ฟังไว้ครับ
นี่ก็เป็นแค่
เอาเป็นแนวทาง
ให้เป็นแค่ความฝันนะคะ
จ้ามีเป็นแต่ความฝันเพราะว่า
ครับ
อืม
ยายรวยก็บ่มีหยังพิเศษหยังมากมายเนาะเพียงแต่เราให้ฟังว่าก็มันมันมันฝันน่ะนะ
อืม
จ้ะ
มันได้ฝันเป็นคนที่มักฝันแฮง
อืม ครับ
แล้วก็เป็นคนที่อันนี้โป้งผ้าเขาโป้งผ้าหยังก็ว่าให้อันมีโศกมีหยังในเด้อให้ฝันดีๆเพิ่นก็ว่าไปอยู่เด้
ฝันแล้วก็จำได้ดี จ้ะ
อืม
ในความในความเว้าเพิ่นน่ะนะว่าคันบ่แม่นก็อย่ามาบอกอย่ามาตั๋วเนาะ
ครับ อืม
แต่ว่าก็ถูกตั๋วคือเก่า
ก็ถูกตั๋วคือเก่า
อืมก็เลยว่าบุญเฮานั้นบ่ฮอดบ่ฮอดจับบ่ถูกเนาะจับบ่ไปบ่ฮอด
อืม ครับ
บ้านงวดนี้ยายรวยนั่นก็ฝันว่าจังซี่ฝันว่าสิไปหาสับหน่อไม้อยู่เจ้าปู่บ้านเฮานี่ล่ะในความฝันแต่เก่ามันเจ้าปู่บ้านเฮามีกอไผ่อ้อมเนาะ
อืม ครับ
แม่น ๆ
อืม
อ้อมกอไผ่อยู่บัดได้ยินเสียงผู้เฒ่าสองคนเพิ่นนั่งเว้ากัน
อืม
โอ้ยอุตส่าห์กูไปบอกเลขมันเจ้าปู่เจ้าปู่ว่าเฮ้ยสิเป็นพ่อปู่ก็บ่ฮู้พ่อปู่อันพ่อปู่ยายรวยแล้วเป็นพ่อปู่จำสมัยเก่าน่ะแหม
จ้ะ พ่อปู่ อ้อ ๆ ๆ จ้ะ ๆ
อ๋อ
เฮ้ยเพิ่นสิอันนี้ว่าสิไปบอกเลขมันเพิ่นว่า
ครับ
ว่าสิไปบอกเลขมันบันไปแล้วก็ว่ามีคนบอกมันแล้วก็เลยบ่บอกเพิ่นว่าบัดงวดนี้ล่ะว่าสิไปบอกมัน
อืม
อืม
มันสิถูกบ่น้อทางเจ้าทางผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่นเพิ่นเว้าอีกมีผู้เฒ่าสองคนน่ะเพิ่นเว้ากัน
โอ้ เพิ่นคุยกันเนาะ
ครับ
เออเพิ่นคุยกันนะผู้ผู้ว่าสิมาบอกน่ะเพิ่นเว้าก่อนแล้วอีกผู้หนึ่งน่ะเพิ่นก็เว้าว่า ตัวสิไปบอกมันตัวใดมันนี่เป็นไผก็ว่าสิไปบอกอีรวยนั่นแหละเพิ่นว่า
อืม
อืม
อีรวยนี่ไปสับหน่อไม้ใดก็
ครับ
จ้ะ
จอบฟังบัดถือเสียม
อืม
โอ้ เพิ่น
บ่ทันได้สับได้เข้าไปในเจ้าปู่น่ะนะ
ครับ
ว่าขอหน่อไม้เด้อเจ้าปู่ก็ขอเพิ่นล่ะมันเป็นสมัยเก่านะ
อืม
สิไปบอกผู้ใดล่ะเท่านึงว่าสิไปบอกอีนางรวยนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
เหลือต้นมันหลายบ่ได้มันก็อ่อนวอนเจ้าที่เจ้าทานเจ้าปู่เจ้าตาเนาะนะอ่อนวอนเพิ่นเนาะให้
อืม
จ้ะ
นำเบิ่งนำแง่งเนาะเจ้าปู่
อืม ครับ
ว่าสิไปบอกมันแล้วก็มีคนบอกมาแล้วบัดงวดนี้ว่าสิไปบอกมันไดเพิ่นว่า
อืม
อืม
ผู้เว้าผู้ที่แรกนั่นว่า
จ้ะ
ครับ
สิไปบอกตัวใดล่ะอีกผู้นึงว่า
อืม
ว่าสิไปบอกมันนั่นเก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
เออ
แม่น
อืม โอ้ ในความฝันบอกเป็นตัวเลยบ่ครับ
จ้าในความฝันน่ะบอกเป็นโตเลยว่าสิไปบอกมันนั่นเก้าหกเจ็ดทั้งอีกผู้นึงว่ามันบ่แม่น
อืม ครับ
อืม
กูบ่ได้ตัวนี้ใดเพิ่นว่า
อืม
เออ
เอ้าอันนี้เฮาได้เก้าหกเจ็ดนั่นตัวใดตัวใดซั่นเฮานั่นได้เก้าเก้าเจ็ด
โอ้ ก็ตัวเดียวกัน
เออ
อืม
เออ
เก้าหกเจ็ดก็เก้าเก้าเจ็ด
อืม
ครับ
อืม
บัดก็ยายรวยก็เลยคิดว่าอุ้ยใส่เอาตัวใดน้อสองคนเถียงกันเรื่องเลขบาดนี้
เลขออกแล้ว สองผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคนเถียงกันนั่งนั่งนั่งเถียงกันเรื่องเลขบัด
อืม ครับ
ยายรวยก็เลยย่างเข้าไปไกลๆว่าเพิ่นนั่งเถียงกันอยู่ไสไปพ้อผู้เฒ่าใส่ผ้าหัวหูดแพรไหมผาดบ่าสองคน
อืมอือฮึ
อืม
แน่มึงแล้วพ่อปู่อีหลี
อีหลีเลย
พ่อปู่พ่อปู่พ่อของอีพ่อ
อืม
นั่งอยู่กับพ่อใหญ่องค์
อืม
ก็เป็นพ่อจ้ำ
สองคนเป็นพ่อใหญ่จำทั้งสองนางเว้ากัน
ครับ อืม
อืม
นางเว้ากันทั้งสองคนว่าสิมาบอกเลข
อืม
ผู้หนึ่งว่าเก้าหกเจ็ดผู้หนึ่งว่าเก้าเก้าเจ็ดยายรวยก็เลยบ่หารถามว่าอันตัวใดถือยายรวยก็บ่หารว่า
ครับ อืม
อืม
ครับ
แต่ตอนเห็นน่ะเราบ่เห็นยายรวยใด
อืม
ไปส่องเบิ่งซื่อๆว่าไผเว้ากันน่ะนะ
จ้ะ
นางเว้ากันแต่ยายรวยก็ว่าอุ้ย
แต่เราก็จอบ จอบผู้เฒ่าอืม
จอบไปคือกันน่ะนะจอบผู้เฒ่าก็เลยว่าอุ้ยพ่อปู่ตัวนี่ก็เลยว่า
อืม
แน่อันนี้คับข่ายคับข้านาก็บ่จักแม่นหรือบ่แม่นเนาะในความฝันเนาะก็คิดว่าฮือพ่อปู่อันองค์กับพ่อปู่ตาเฮาบ่นางเว้ากันน่ะนะแต่อาจสิ
อืม
อืม
บ่แม่นลาวก็ได้พอมันเห็นบ่ชัดเนาะ
จ้ะ
ครับ
มันเห็นบ่ชัดพอเพิ่นบังบังหน้าได้เพิ่นหันหลัง
อืม
เพราะว่ายายรวยสิไป
เว้ากันคล้ายๆหันหลังมาทางเฮาได้สิไปสับหน่อไม้
สิไปสับหน่อไม้
อืม
นั่งหันหลังมาทางเฮาได้หันหน้าเขาเขาทางเจ้าปู่
อืม จ้ะ
นั่งเว้ากันเจ้าปู่แตะกี้ก็บ่มีเฮือนน้อยได้เป็นเป็นเฮือนหลังน้อยๆสมัยเก่าเฮาน่ะแหม
อือ ๆ
อืม
เว้าง่ายโบราณบ่แม่นซุมื้อนี้เออ
โบราณอืม
อืม
บัดยายรวยก็เลยแนมมึงคือคือพ่อปู่แท้น้ออันผู้ใจจอยแพ้ผาดบาคือพ่อปู่ข้อน้อแท้น้อน่ะนะแต่ก็จัก
อืม
อืม
แม่นบ่แม่นน่ะนะอีกผู้นึงมานั่งอยู่สองคนหันหลังมาทางยายรวยได้
สรุปแล้วผู้เฒ่านี่ผู้หญิงจักคน
ผู้เฒ่าผู้ชายทั้งสอง
โอ้ เพิ่นคุยกัน
อืม
เพิ่นคุยกันผู้ชายผู้
ผู้ชาย
ผู้ชายทั้งสอง
เฒ่าผู้ชายสองคน
เพิ่นโสกันเรื่อง
เพิ่น
อืม
เลข
โซกันเรื่องเลขผู้หนึ่งว่าสิไปบอกมัน
อืม
เก้าหกเจ็ดอีกผู้หนึ่งว่าเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
อืม ก็ตัวเดียวกัน ก็ตามหลักแล้ว
เก้าหกเจ็ด
หกเจ็ดกับเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
อืม
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นเถียงกันว่าจังซี่ล่ะเพิ่นเพิ่นนั่งเว้ากันนะยายรวยไปได้ยินจังซี่ล่ะ
ครับ
เอฟซีเอ้ย
ให้สามตัวเลย
จ้า ผู้หนึ่งว่าเก้าหกเจ็ดว่าสิไปบอกมันเฮาบ่ได้คือโตใดเพิ่น
อืม
อืม
ว่า
อืม
อ้าวโตใดโตใดสั่นเฮาได้เก้าเก้าเจ็ด
อืม
เก้าเก้าเจ็ด
ผู้หนึ่งว่า ยายรวยก็เลยโอ้ยยายรวยว่าบัดยายรวยก็คอยถอยถอยออกมาแล้วก็มาหาซับหน่อไม้นะ
จ้ะ
หาซับหน่อไม้ได้แบบหลายใดมีกอไผ่ยายรวยก็คิดว่ามีเก่าเพราะ
อืม ครับ อืม
ผู้เฒ่าก็เก้าตั่ว
ว่าสิไปหาเออสิไปหาซับหน่อไม้หน่อไม้น่ะก็ออกแบบหลายยายรวยก็คอยคอยถอยถอยออกมานะมาซับหน่อไม้แต่กี้ในความฝันว่ายายรวยอยู่อยู่เฮือนหลังเก่าบ้านในสิมักไปซับหน่อไม้อยู่เจ้าปู่เรื่องจริงก็แม่นจังซั่นน่ะนะ
อืม
จ้ะ
เรื่องจริงแต่เก่านั่นก็เคยไปซับหน่อไม้อยู่เจ้าปู่ไปขอเพิ่นเนาะหน่อไม้มันอ้อมสมัยแต่กี้
อ๋อ
อืม
น่ะ
ครับ
อยู่เจ้าปู่ตาเฮานั่นมันมีกอไผ่อ้อมอยู่เลย
อืม
งวดนี้นั่นยายรวยพุ่นแล้วไปฮอดเจ้าปู่พุ่นแล้วสิไปหาซับหน่อไม้ในฝันนั่นว่า
อืม สิไปหาซื้อหน่อไม้
อืม
ก็ได้มาหน่อไม้มาอีหลี
บัด ได้หน่อไม้ใส่กระตามาพร้อมแล้วก็ในความฝันนั่นไปพ้อผู้เฒ่าสองคนนั่งเว้ากันเรื่องเลขนั่งเถียงกันเรื่องเลขว่างวดนี้น่ะเลขสิออกตัวนี้
อืม
อืม
อีกผู้หนึ่งว่าเฮาบ่ได้ตัวนี้
อืม
ครับ
ว่าสิไปบอกมันบัดไปบอกไปบอกไผไปบอกนางรวยผู้เว้านั่นไปบอกอีรวยผู้เว้านั่นคือสิแม่นปู่เพราะว่าเราเป็นผู้ใจจอยนุ่งผ้าห่มโหดแพร่แพร่ไหมผาดบาน่ะแหม
แบบโบราณแรง ผู้เฒ่า
อืม
โบราณแฮงผู้เฒ่าเก่าแต่ว่าหันหลังให้ยายรวยก็บ่มั่นใจก็เลยคิดคิดเอาเองอะนะว่า
เก่าโบราณ อืม คิดว่า
คือ
อืม
ต้องแม่น
สิเป็นพ่อปู่บ่นะเพราะเราเป็นพ่อใหญ่จำสมัยเก่าแต่
อืม
เพราะว่าแต่เราก็ไปขุด
กี้นั่นน่ะ
อั่น อยู่หั้นแม่นบ่ล่ะ เลาก็ต้องอยู่หั้น
แม่น
เลาต้องคุยกันเนาะ
เราก็ต้องอยู่หันแล้วนั่งคุยกันสองคนผู้หนึ่งว่าได้เก้าหกเจ็ดอีกผู้หนึ่งว่าได้เก้าเก้าเจ็ด
อืม ครับ
ยายรวยก็เลยได้ซ้ำนี่แหละ เอฟ ซี เลยมาสู่บันก็ได้หน่อไม้
อืม
คือว่า
มากะตากับหูเมือพอดีนะ
คือว่ายายรวยฝันดีอยู่เดะ เพราะว่าเลาไปสับหน่อไม้
เออ
เลาก็ได้หน่อไม้มาพร้อม
ได้หน่อไม้มาพอ
อืม
แล้วก็ไปพ้อผู้เฒ่าคุยกันเรื่องเลข
อืม
เออ
ผู้เฒ่าสองคน
เลขออกแล้วผู้เฒ่าโสกัน
โซกันว่า
อืม
ผู้หนึ่งได้ตัวหนึ่งผู้หนึ่งได้ตัวหนึ่งผู้หนึ่ง
อืม
อืม
ได้เก้าหกเจ็ด
สรุปแล้ว มาตีเลขใส่กันนี่คือตัวเดียวกันเลย
บ่
ก็เก้าหกเจ็ดกับหกหกเจ็ด
โอ้มันกลับหัวไว้เลยแม่นบ่โอ
เพิ่นกลับ เพิ่นกลับหัวไว้ให้เลย
แม่น เพิ่นกะไว้ให้ก็มี
เป็นเลขตัวเดียวกัน
ผู้หนึ่งว่าเฮาได้เก้าหกเจ็ดผู้หนึ่งว่าเฮาบ่ได้คือโตใด
จ้า
อืม
เฮาได้เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
เออ
อืม
นี่ล่ะยายรวยก็ฝันได้จังซี่ล่ะอืม
เเอากระดาษเขียน <coughs> กระดาษเตรียมพร้อมเลยแผนกกระดาษ
จ้า
ค่ะ แล้วแต่สิมีหม้องเขียนบ่เท่านั้นตั่ว บ่ได้เปิดเบิ่งอยู่
อืม
นะครับ ก็คือความฝันของยายรวยเนาะครับเนาะฝันต่องวดนะครับผม
จ้าแม่น แต่ว่าเป็นแนวทางเด้อ เอฟซีเอ้ยยายรวยนั่นเป็นคนมักฝันฝันแบบว่าฝันนั่นตัวนี้ไปหาหน่อไม้
ครับผม อืม
หน่อไม้อยู่เจ้าปู่ยายรวยเรื่องจริงน่ะยายรวยก็ไปหาประจำตั้งแต่อยู่บ้านในกับแม่
อืม ครับ
ไปหาหน่อไม้อยู่เจ้าปู่อยู่เจ้าปู่ตาเฮานั่นมันเป็นกอไผ่เพิ่นปลูกกอไผ่เป็นคันหัวเนาะอ้อมเจ้าปู่สมัยแต่กี้
อืม ครับ
อยู่วัดตาเฮาก็มีได้แต่กี้อยู่วัดก็ไปอยู่เจ้าปู่ก็ไปได้ตัดเต่าได้นอนแน่แน่ๆมาเฮาก็มาแกล้ง
ครับ
สมัยเก่าตาเฮาจังซั่นล่ะ
เลขงวดนี้คือสิบ่ได้แปลยากเนาะยายรวยเนาะเพิ่นให้เป็นโตมาแล้ว
บ่เพิ่นเพิ่นเว้าเลยเพิ่นเว้าเป็นโตเลยบ่บ่ต้องแปลยา
เออ โตให้เลย
<laughs> บ่ต้องแปลยากดอกบัดนี้
ก จ้า
นะครับผม
บ่ได้แปลเลยงวดงั้นยังแปลว่าอันตีสาม
เออที่สาม
ให้สวดเก้าจบ
อืม
แต่ว่าแม่นอยู่ไดยายรวย
เออ
แต่ว่าคันถ้าสิว่าเนาะ เอฟ ซี ก็สิว่าแม่นแล้วเลขออกมาแปลถูกเพราะว่ายายรวยได้เว้าไปออกไปในคลิปอยู่ว่าพอแต่ลุกขึ้นมาแล้วมันตีสอง
เออ แม่น มันตีสอง ตี
อืม
เออ
สองลุกขึ้นแล้วตีสอง
น่า
ได้เว้ากันอยู่
ยายรวยก็ว่าอยู่
น่าตั้งจับประเด็นให้ถูกเนาะ
ให้ตื่นตีสามเออลุกขึ้นแล้วตีสองยายรวยก็เว้าอยู่
อืม แม่นแรงครับผมความฝันถือว่าแม่นเป๊ะเลยนะครับผม
เออบันบันถ้าเฮาบันจับเอาบ่ถือบุญบ่ทันได้มีบุญบุญยายรวยก็บ่ทันได้มีพอสิได้อันเป็นแนวทางให้
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น
เอฟ ซี
สู้ๆต่อไปล่ะครับยายรวย
จ้า
ตัวนี้ตัวนี้ก็เก้าเก้าเจ็ดบ่
<chuckles>
จ้านั่นล่ะทั้งก็เก้าเก้าเจ็ด ผู้หนึ่งว่าได้เก้าหกเจ็ดผู้หนึ่งว่าได้เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด อืม
เลขงามแฮงเนาะ
จ้ะเลขงาม
ในกรณีเราฝันเห็นผู้เฒ่านี่เราสิตีเป็นอิหยังเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นที่เพิ่น
ตัวนี้ตัวนี้เสริมเด้อครับเด้อตัวนี้ เอฟ ซีเสริม
โอ้จ้า
เสริมซื่อๆเสริมเว้าในความฝันเนาะเราจาก
จ้าแม่น
อาจสิบ่ได้เขียนลง
บ่ได้เขียนลงดอกแต่ว่าเราจากความฝันว่าเอ๊ะถ้าเกิดลักษณะนี้ฝันเห็นผู้เฒ่านี่
จ้า ผู้เฒ่าสองคน
ตามจริงแล้วเราต้องแปลเป็นจั่งใดครับ
ผู้เฒ่าก็เก้า
อืมสองคนนั่งเฮียงกันไหนนั่งเฮียงกันหันหลังมาหายายรวย
ผู้สองคนก็มีสอง
อืม
ผู้เฒ่าสอง
คือคือเพิ่นหันหน้าไปทางทางเจ้าปู่นะเพิ่นนั่งเว้ากันเหมือน
ครับ
เหมือนเฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งแต่ว่ายายรวยเห็นแต่หลังเพิ่น
อื
อืม
ฮู้แต่ว่าเพิ่นใส่ผ้าหัวหูสมัยเก่าแพร่ผาดแพร่ไหมผาดบ้านนะ
ม
อืม
ครับ
แพร่ไหมคือแพร่ด้ายนี่ก็สิเป็นแพร่ไหมนั่นล่ะเนาะผู้เฒ่าแต่เก่าผาดบ่าเสื้อ
จ้ะ
อืม
บ่ใส่ เสื้อบ่นุ่ง
ผู้เฒ่าตีเป็นเก้า
เก้า
ผู้เฒ่าสองคนก็เก้าเก้าก็อยู่ในเลขในนี้คือ
อืม
เก้าเก้าก็
น่ะ
เก่า
อยู่ในเลขวงเวียน
แม่นก็อยู่
<chuckles>
ตัวนี้หรือว่าอาจจะเป็นเก้าสอง
ในนี่น่ะเออ อืม
อืม
คือเลขงวดว่างหั้นนั่นล่ะ อืม
อืม
เออ ปิดอย่าเป็นปริศนาเด้องวดนี้
<laughs>
แม่นเป็นปริศนา
อย่าให้ออกต่อเก้าเก้าซะล่ะ
ครับผม
เออ
<chuckles>
ผู้เฒ่าสองคนอยู่ในอยู่เจ้าปู่
อืม
อืม
อยู่เจ้าปู่ตะเฮาอยู่ปะเจ้าปู่บ้านเฮานี่
อืมแต่ว่าแต่ว่าสรุปแล้วเลาเป็นเจ้าปู่แม่นบ่ครับผู้เฒ่าสองคน
นั่งเฮียงกัน ลุ ยายรวยก็คิดว่าแล้วว่าเราอยู่หันเนาะเราต้องรักสมรักษาอยู่หัน
อืม
แม่น
สองคน
อืมครับ
ยายรวยก็ไปพ้อหน่อไม้ก็ได้มาเด้
หน่อไม้ก็ได้
ได้
หน่อไม้
มาแล้วได้เต็มตา
ได้หลายบ่ครับในความฝัน
หน่อไม้ก็ได้หลายอยู่เต็มกระตา
เลยว่าซั้น
เต็มตาเลย
เออคันยายรวยฝันเห็นกอไผ่เนี่ยมันสิมีเก่าเด้
อ้าว
กอไผ่ก็เก้า
กอไผ่ก็ก็เก่าอะนะอืม
ผู้เฒ่าก็เก้า
อืม
กอเก่าฝันเห็นกอไผ่ได้ซับหน่อไม้ใส่กระตามาพร้อม
ครับ
อืม
นะ ก็เลยว่าได้ของมาอยู่เที่ยวนี้
อ่ะให้ยายรวยยก
จ้ะ
ตัวเลขให้ เอฟ ซีเบิ่งก่อน
ตัวนี้ก็เป็นแนวทางเด้อเอฟซียายรวยฝันฝันว่าไปหาหน่อไม้
เป็นแนวทางนะครับเด้อ นะครับผม
อืม
นี่แหละครับผม
มักก็ มักก็ไอ้
จ้า
จัด บ่มักก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังเด้อค่ะ
จ้า ก็เลื่อนผ่านแม่นจ้ะเป็น
อืม
เอฟซี
แนวทางซื่อๆ
แนวทาง
จ้า
ฝันจั่งใดแล้วก็บอกจั่งซั้นล่ะครับยายรวยครับตามที่เอฟ
แม่นจ้าแม่น
ซี ได้ติดตามเลย
จ้า
นะครับผมก็มีเก้าหกเจ็ดนะครับผมแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดนะครับผู้เฒ่าสองคนเว้าเลขผู้ละตัว
จ้า จ้าผู้เฒ่าสองคน
แต่ไล่เบิ่งแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันเก้าเก้า
ผู้เฒ่าสองคนเว้าเว้าคนละอย่างแล้ว
เพราะ
อืม
ว่า
ว่าสองคนก็ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็เก้าเก้าอืม
แม่นอืม
ก็เข้ากัน
อืม
ผู้เฒ่าสองคนนั่งคู่กัน
ครับ
ให้หันหลังให้นั่งเว้ากันผู้หนึ่งว่าได้เก้าหกเจ็ดผู้หนึ่งว่าเฮาบ่
อืม
อืม
ได้คือโตได้ล่ะโตใดโตใดซั่นน่ะเก้าเก้าเจ็ดเพิ่นว่า
อืม จ้ะ
เอาได้คนละโตเพิ่นว่า
อืม
สรุปแล้วก็เพิ่นก็
บัดสรุปแล้วมันมันคือตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน
อืม
เออ
หกเจ็ดกับเก้าเจ็ดก็คือตัวเดียวกัน
แม่นครับแม่น
จ้ะ
เออเนาะผู้เฒ่าสองคนนั่งเว้ากัน
อ่าเดี๋ยวตัวเลขลงก่อนเนาะ
อืม
จ้า
ถือว่า
ยายรวย
ครับ
เลขบ่หลายตัวนะ
อืมยายรวยก็ได้ซ้ำนี่ล่ะแนวทาง
เลขบ่หลายเลขบ่หลาย ก็ถือว่านะครับผมงวดนี้ยายรวยก็ให้ฝันต่องวดเนาะเป็นความฝันต่องวดเลยนะครับผม
จ้า เป็นแนวทางจ้าแม่น
เอฟ ซี ชอบก็จัดหาฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยจับจองไปก่อนเฮ้ย
จ้า แม่นจ้า
เลขบ่เข้าบ่
ยายรวยสั่งแล้วบ่
ยายรวยก็สิสั่งไว้แล้วแล้วมื้อเช้าเรามาแต่เช้าเพิ่นก็สั่งไว้แล้ว
เนาะ
สั่งไว้แล้ว
อืม
จ้า
นะครับโอ้ใหญ่ถึงแล้ววันใหญ่ๆเบิ่งได้จะเถื่อเนาะ
จ้าแม่นเนาะยายรวยก็อยากให้อยากถือคือกันก็ยายรวยสิเอาไว้กับอันรุ่นนะอันเลขท้ายนะ
นะครับ
เลขท้ายสาม
เลข
อืม
ตัว
ท้ายสามตัวหลังเห็นบ่งวดก่อนยายรวยเอาเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองมันก็เก้ามันก็เก้าสามนำเลี่ยงเลยเห็นไหมมันก็ถือเลขท้าย
อืม
อืม
สามตัว
ครับ
อืม
สี่เก้าสามน่ะ
จ้ะ
เพราะว่าลางเทื่อเลขยายรวยอาจสิถือเลขท้ายสามตัวน่ะแหม
จ้ะ
ยายรวยก็เอานี่คันแม่นซื้อยายรวยก็ซื้อหกเจ็ดเก้าเจ็ดหางมันไว้นะ
อืม
จ้ะ
ทางหน้าก็แล้วแต่รุ่นนะนะก็คัน
จ้ะ
ครับ
มันมีก็สิเอาแบบนี้เลยนะเก้าหกเจ็ด
จ้ะ
อืม
เก้าเก้าเจ็ดก็ซื้อไว้จังซี่
ข้อยเพิ่นมาบอกเป็นโตปานนี้เนาะ
เออ
แม่นเพิ่นมาบอกเป็นตัวปานนี้ก็บ่ได้
เออ
บ่ได้แปลยาก
แปลยากแล้ว
บ่ได้แปลยากเลยยายรวยบ่ได้แปลเลยช่วงหลังๆมานี่
ครับ
จ้ะ
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้เข้าฮอดมือมันเนาะ
แต่ว่า
จักสิว่าจั่งใด
แต่ว่าคันแม่นเว้าทั้งหมดว่าหั้นได้แม่นแต่เราเว้าแบบละเอียดยิบคือแบบว่าตื่นตีสองอิหยังนี่ตื่นตีสองแท้ๆนี่
อืม
แต่เลาเว้าอยู่ก็ได้ฟังกันอยู่
อืม
ก็ก็ได้ยิน
แต่ว่าเลาลุกขึ้น
เออ
อยู่แต่ว่าแต่เราบ่ได้มาเป็นประเด็นนั่นนะ
มาแล้วเป็นตีสองเอ้าเลาว่าจั่งซี้
เออถ้าเราบ่ได้เอาตัวนี้ใส่เนาะ
แม่น แต่เราบ่ได้เอา
แม่น
อืมก็เลยว่าเอาบัดเอาเก่าจบใส่
ใส่ แต่เราย้านเลขมันหลายตัว แต่ก็เลยเว้าอยู่
แม่นย้านย้าน เอฟซี ว่าหลาย
ครับ
เออ
แต่เราก็เลยบ่หารเอาใส่หลาย
อ่ะแต่ว่างวดนี้ยายรวยก็ฝันไปฮอดพ่อใหญ่ปู่ล่ะผู้เพิ่นเขาเอิ้นว่าอิหยังนะ
จ้า จ้า
ผู้เพิ่นรักสมรักษ
ผู้รักสมรัก
รักสม
า
ษา
รักษาห
เออ
จ้า
มู่บ้าน
ไปหาหน่อไม้อยู่เจ้าปู่
หมู่บ้าน
อืม
ไปพ้อผู้เฒ่าสองคนน่ะเพิ่นนั่งเว้ากันก็คิดว่าเพิ่นเป็นเจ้าปู่นั่นล่ะ
จ้ะ
ครับผม
จ้านั่งเว้ากันเรื่องเลขนี่ล่ะ
ครับ
นั่งนั่งเว้ากันว่าเลขมันงวดนี้ว่าสิไปบอกมันมันผันมีคนบอกแล้ว
อืม
อืม
งวดก่อนน่ะว่าสิมาบอกมันมีคนบอกมันแล้ว
อืม
บัดงวดนี้ก็ว่าสิไปบอกมันบอกผู้ใดอีกผู้หนึงถามบอกอีรวยนั่นล่ะก็แนมเบิ่งก็ว่าคืออีพ่อปู่แท้น้อก็เลยว่าคือพ่อปู่บ่ก็ก็บ่หันเข้าไปได้จอบ
อืม อืม
อืม
ฟังอะนะ
อยากฟัง
ครับ
บัดโตสิไปบอกมันโตใดล่ะเพราะว่าเก้าหกเจ็ด
อืม
ผู้หนึงว่าห้วยเฮาบ่ได้คือโตได้ล่ะ
อืม
อืม
อ้าวโตใดโตใดซั่นน่ะเฮาได้เก้าเก้าเจ็ดเพราะว่าผู้เฒ่าสองคนนั้นนั่งเว้ากันบัดนี้รวยก็เลยจอบเข้าไปใกล้ๆก็ไปแนมมึงก็บ่เห็นหน้าเพิ่นเด้
อืม
อืม
ก็เห็นแต่หลังเพิ่นเห็นแต่เพิ่นแต่งตัวนะว่าใส่ผ้าห่อโหดแพร่ผาดบาเสือบ่ใส่
อืม
ก็นั่งเว้ากันอยู่หั่นบัดนี้รวยก็เลยถอยๆออกมามันก็หาหน่อไม้อ้อมในความฝันก็บ่แม่นว่าเป็นผีเป็นหยังว่ามันมันมันบ่มีความรู้สึกว่า
อืม
อืม
ย้านน่ะนะ
อืม
เพราะว่าเคยเข้าไปประจำอะนะอยู่เจ้าปู่หั่น
อืม
อืม
แต่ยายรวยนั่นเป็นแม่ลูกอ่อนได้ลูกน้อยๆแน่ๆแม่ยายรวยก็ไปหากินแต่อยู่หั่นน่ะหาหน่อไม้อยู่นำ
แม่น
อืม
เจ้าปู่ผู้ใดไปก็ได้หมดแหมคือเพิ่นเสื่องไว้ให้แหมเขาก็ว่าแม่ยายนงเอาไปละเด้อบ่ฮู้ราคามันหมานเขาไปก็ได้คือเก่า
หน่อไม้ อืม
ก็ได้อีกคือเก่า
เออ
แสดง
ยัง
อืม
ว่าเพิ่นเอาไว้ให้
คือเก่าห้อยซับไปใหม่ๆก็ยังมีตัวนี้ก็ยังมีอีกหน่อหนึ่งอีกก็เลยว่าโอ้เพิ่น
บ่
โอ้แสดงว่าศักดิ์สิทธิ์แรง
เพิ่น อืมเพิ่นปั้นหมดซุคนก็
อืมเพิ่
ครับผม
คิดว่า
นให้กินเบิดซุคน
อ่ะก็รอบนี้ก็อยากขอให้เพิ่นปันโชคปันลาภให้เฮาในแนวทางของตัวเลขเนาะครับเนาะ
จ้า จ้าปั้นโศกบุญบารมีหยังว่าจ้าแม่น
สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมแนวทางของยายรวยนะครับฝันต่องวดงวดนี้ปล่อยสามตัว
จ้าแม่น
ก่อนเลย
แม่นปล่อยเลย
จ้า
นะครับผมเก้าหกเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณเยอะด้วยหลายๆครับผมเนอกสำหรับแนวทางนะครับผมอ่ะ
จ้า จ้าจ้าสาธุเอฟ ซีจ้าจ้า
มีสุภาพรนะครับผมขอบคุณครับ
จ้าโศกหมานกับผู้สุผู้สุคนจ้าเป็นแนวทางคือเก่าหั่นล่ะ เอฟ ซีเอ้ยจ้า
ครับผม หามีโค้งสุดท้ายจะคอยตามกันเยอะเลยต่อ
จ้าแม่น
นะครับผมเดี๋ยวสิให้เพิ่น
บักคายายรวยฝันยายรวยสิเอาตัวนี้ล่ะสู่เบิ่งอีกก่อน
อืม
ค่ะจังไดจังหนึ่งยายรวยก็สิฝัน
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เอาไปเชื่องแม่นบ่ครับอืมครับโอเค
จ้า
เสี่ยง
ครับขอบคุณในไลน์ครับผมสวัสดีครับ
จ้า